สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า นี่เจ้า ผักที่เขาเก็บมาตะกี้แต่เจ้าเขาก็จะมานาบตัวบัตตาสองท่อนก็ใส่ที่เลยนะ
อืม
นี่เจ้าผักที่น้องเบญกับน้องเป้เขาเก็บมานะเจ้าก็จะมาพัดนะเจ้าเนาะ ผัดน้ำมันหอย โอ้โหหลายไปก็ตัวหลายก็
กินผัก
นี่เจ้าผัดผัก นี่เจ้าตอนนี้พัด เหมือนผักบุ้งเลยนะเจ้าเนาะเขากินแตนผักบุ้งนะเจ้าพัดใส่น้ำมันหอยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ตอนนี้รอรอซุกนะเจ้าเนี่ยหลายขนาดเลยนะเจ้าเนาะ
มาลายแล้ว
เสี่ยงหมดอ่ะเนาะ
อืม
ว่าทำอะไรกับเสี่ยง
ของแซ่บ
นี่เจ้า อันนั้นเป็นผักหวานตอนแรกว่าจะพัดนะเจ้าเต็มเลยที่นี่ หลายไปนะเจ้าเขาเรียกแบบพัดสกกำนะเจ้าเนาะ
อืม
นี่ ตอนนี้ก็ซุกแล้วนะเจ้าเนาะ สามีเป็นคนพัดพร้อมเซิร์ฟ
ทำไปเลย
วันนี้บ่มีเวลาเลยนะเจ้าเนาะ อาหารจานด่วนเร่งขนาดเลยนะเจ้าเร่งกินข้าวนะเจ้า เหมือนพัดผักบุ้งเลยนะเจ้าเนาะ อันนี้เจ้า กับข้าวมือนี่นะเจ้า นี่เจ้า อันนี้จะเป็นพัด พัดผักชีล้อมนะเจ้านี่ผักชีล้อมนะเจ้า ใส่หมู อันนี้ก็จะเป็น
ครับโทษนะ
อันนี้ก็จะเป็นผัก แกงผักผักหนามนะเจ้าเนาะ ใส่หมูกระดูกหมูนะเจ้าใส่ปลากระป๋องนะเจ้าวันนี้กินสองอย่างเลยเจ้าเนาะ
ใครจะกินข้าวร้อนมันจะกินข้าวเย็นบ่
ครับผม
นี่เจ้า นี่โอ้โหข้าวฮ้อนๆเนาะทุกอย่างฮ้อนว่าจะบ่มีเวลารีบกินกันนะเจ้าเนาะ นี่เป็นจะได้ของเป้นี่ ล้ำบ่จางยังก็
ครับครับ ครับเลยพี่
นี่เหมือนผัดผักบุ้งเลยเนาะตอนเนาะ
อืม
นี่เจ้า
อื้อหือ ลำ
ฮะ เจ้ากับข้าวไว้เสี่ยงสตังค์อย่างเลยนะเจ้านี่วันนี้ นี่เจ้าเมนูผักทั้งนั้นนะเจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นผักที่ไปเก็บมาตะกี้นะเจ้าอันนี้ก็จะเป็น ผักน้ำนะเจ้า
ข้าวลำ
อืม
นี่เจ้าอันนี้ก็เป็นแกงผัก
สุดยอด
ผักน้ำนะเจ้าเนาะผักน้ำใส่ปลากระป๋องใส่จิ้นหมูอันนั้นเป็นเจ้าผักน้ำแหมย่างหนึ่ง
อืมมาก อืม
ลำลำหมดเลยนะ
เก่ง
ฮะแกงลำหมดเลย
อืมขมแบบ
นี่เจ้าไปเพื่อกินผัก
อมลำ
ผักไป ถ้าถ้าปอกล้ำไม่ว่ะ
อายุจะได้ยืนยาว อามิตาพุทธ
เจ้ากินข้าวกันนะเจ้านะ
อื้อหือ ต้องนี่ลำ
ข้าว ข้าวนี่ล้ำมันนุ่มเลยเนาะ ไปเก็บมาพัดแหมเนาะ
ช่วงเนี้ยลำถ้าเลยนี่มันไปลำ
อืมมันยังนุ่มไง ครับอ่ะ ครับครับ
ใช่แล้วอุดรกินข้าวอันนี้ไปแล้ว คนอุดร
ผักชีล้อมนะเจ้า มันจะรสชาติออกหวานหวานนะเจ้า เวลาเรากินกับน้ำพริกก็ได้นะเจ้า เอามากินกับลาบหยังก็ได้นะเจ้า เอามาผัดก็ได้เจ้า ผัดน้ำมันหอยก็ได้นะเจ้า เวลาถ้าเราเอามาผัดน้ำมันหอย มันจะคล้ายๆผัดผักบุ้งนะเจ้า มันก็จะมีรสชาติของกลิ่นผักชีล้อมนะเจ้า มันจะออกหอมๆเจ้า น้องเบญก็บ่รู้ว่าจะอธิบายบอกว่ามันเหมือนผักหยังนะเจ้าเนาะ <laughs> บอกบ่ถูกเจ้า แต่ลำแน่นอนเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตัวกินข้าวกันด้วยเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มาตานาเป้เดียว
เจอกันคลิปหน้าเจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจ้า
ไปว่าอะไร พัก พักเต็มเต็มเลย
บ๊ายบายฝากแชร์คลิปจิมเจ้า
เต็มปากเลย